สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม The Mimic เออก็เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะคะ เออขั้นแรกก็จะสร้างห้องก่อนเลยนะคะ สร้างห้องก่อนเลย หลังจากที่ part ที่แล้วเราเล่นไปที่ chapter สอง วันนี้จะมาเล่น chapter สาม ในโหมด normal กันนะคะ โอเค ดังนั้นเราจะบอกว่าเอ่อมีใครอยากเล่นด้วยไหม Anyone wanna play with me? ทุกคนเราจะเล่นเกมนี้กันนะฮะ เดี๋ยวเราขอตัดแล้วกันเออเขาก็ถามนะคะว่าเอ้ย เล่นครับ แล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะอัดคลิปด้วยนะฮะ แล้วเขาบอกว่า chapter ไหน chapter ไม่ใช่ chapter chapter สามครับ ช่องชื่อ Pluniq เอาล่ะ เอาล่ะ เพื่อนก็มาเล่นกันได้นะฮะ มากันได้เลยนะฮะ ถ้าอยากเข้าวิดีโอนะฮะ จริงๆเล่นคนเดียวก็ได้นะ แต่ว่าไหนๆวันนี้ก็ อืม แล้วก็อันนี้ไมค์เราปรับประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขออนุญาตตั้งค่าไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ พอดีเลยครับ อยากเล่น chapter สามอยู่พอดี โอเค งั้นก็มาเลย นายก็มาเลย โอเค ก็มีคนเข้ามาเล่นแล้วนะฮะ โอเค เราจะเล่นกับไนท์แล้วก็เล่นกับคุณกล้วยนะฮะ โอเค คุณกล้วยอ่ะกล้วย โอเค มาเร็วสิ นายก็จอยมาสิ
ฉันยังไม่จอยกับนายหรอกนะจนกว่านายจะคบกับฉันน่ะ
ฉันจะไม่คบกับนายเด็ดขาดเลย โอ้ไม่นะ ทุกคนเสียงเกมดังไหมเดี๋ยวเราขออนุญาตปรับเสียงเกมก่อนละกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะดังเกินไป โอเค ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เอามา add เรามาอีก เฮ้ย นาย ฉันรอนายมานาน โอเค อ่ะ ทุกคน ถึงเวลาทุกคนรอคอยแล้วนะฮะ เฮ้ย ความน่ากลัว ความน่า อู้ไม่ ทำไม โอเค เพื่อนเรายังอยู่ สวัสดีเพื่อน มูดิช มูดิชคืออะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะ แต่ฉันจะไป ฉันต้องไปไหนอ่ะ นั่นมันเรือไททานิกหรือเปล่านะพวกนาย
มาเร็ว ฮะ ไปไหนอ่ะ นายฉันกลัว นายนำไปก่อนเลยนะ ฉันกลัวมากเลย ไม่น่าเชื่อ
เร็วนายรีบมาเร็ว ก่อนที่เราจะไปไม่ทัน เดี๋ยว
ก่อนสิรอด้วย รอฉันด้วย โอเคอ๋อไม่นะอ๋อเฮ้ยไม่
เอาละฉันจะต้องขึ้นไปที่นี่แล้วฉันไปก่อนนะพวกนาย เพราะว่าอ้าฉันตกน่ะอ่านายไม่รอเรานั่นแหละเป็นเวรกรรมของนาย เฮ้ยนายอย่าบังฉันสิอ่าฉันจะบังนายเพราะว่านายน่ารักเกินไปอะนะเฮ้
โอ้ยนี่นายไม่รอฉันเลยน่ะ
อ๋อขอโทษ ขอโทษนะฮะเฮ้นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อุ้ยเพื่อน เออ ฉันขอไปก่อนนะ อืม มาอ่านกันก่อนสิ เด็กผู้หญิงที่น่ารักที่ถูกที่ถูกขังไว้ อ่า โลกมิติ กับเพื่อนคนเดียวของเขาเป็นตุ๊กตาที่ทำมาจาก อ่า มาจากฟาง แล้วก็มาจากอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ลักเชือกนะฮะ ชากุนะฮะ เธอบอกว่าเธอหยิบ head full of lead of forest ก็คือเหมือนว่าเธอนั้นเดินไปในป่านะฮะ แล้วเธอก็ อ่า ไม่สามารถกลับมาได้ โอเค แล้วก็เธอก็เห็นในสภาพตัวเองอยู่ใน อ่า ห้องน้ำนะฮะ ในสภาพสีชมพูแล้วก็สีแดง นายนำไปก่อนเลยดิ นายนำไปก่อนเลย นายจะกลัวอะไรกันไม่มีอะไรหรอก นาย เฮ้ย นายฉันต้องไปไหนกันนะเนี่ย โอ้ไม่นะ เดี๋ยวก่อนสิ
เออฉันจะมาทางนี้อ่ะทำไมเหรอ
นายคิดว่าเราจะเจอผีไหมอะ ให้ฉัน โอ๊ย นาย นายได้ยินอะไรไหม ฉันได้ยิน แต่ฉันไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร โอ๊ย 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 นาย นายหนี รอฉันด้วยสิ ไม่นะ อ้า อะไร อะไร อ้า นาย เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นอะไรเลยน่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เซวา เซวาโกะ ฟุเซวาโกะ ฟุเซวาโกะ เอาละ เราอ่านมั่วนะฮะ เราต้องจำ keyword ฟุเซวาโกะ เอ่อ ฉันต้องไปหาห้องที่มันล็อกไว้อยู่น่ะ ห้องนี้แน่ เออทำไมฉันไปไม่ได้นะ พวกนายเปิดไม่ได้ใช่ไหม หรือว่า map นี้มันมีปัญหากันนะ อืม เอาล่ะ ทางนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆ อันนี้เรามากันยังอะเพื่อน นี่มันทางออกนี่นะ นายอย่าตามฉันมาสิ นายอย่าทิ้งเพื่อนสิ เข้าใจเปล่า นายจะทิ้งเพื่อนตัวเองไม่ได้นะ
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ แต่ฉันอยากอยู่กับนายมากกว่านี่นะ
ไหนดูซิมีของมา มาแล้ว เย่ เอ่อ อันนี้มันตัน เอ๊ะ ว่าแต่ฉันจะทำยังไงดีนะเนี่ย เอิมพวกนาย พวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
อ๋อ ฉันอยู่นี่
นาย ทางนั้นมันไม่มีอะไรหรอก โอ้ นี่มันพระนี่นะ เอาละ นี่เหมือนเป็นประตูอะไรสักอย่างเลยอะ เอ๊ะ มันมีให้ไปตั้งสามทางแน่ เออ แต่ว่าฉันก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ฟุเซวาโกะ โอเค ทุกคนเราต้องจำกันนะฮะ ว่ามันคือฟุเซวาโกะ เอาละฉันมาถึงนี้กันแล้ว นายไปไหนอะ ต้องไปตามหาโครบา ตามหาที่งัด เอาละฟุอยู่ไหน ฟุ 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 เซ วา โกะ ได้ไหมแย่ฉันได้แล้ว นายเก็บได้ไหม นายฉันเก็บไม่ได้อะ เออ นายเก็บได้แล้ว แต่ฉันเก็บไม่ได้นะสิ ไม่เป็นไร มันให้จบตัวเลข มันให้จำตัวเลข ฉันรู้หรอกนะนาย เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ เอิมว่าแต่นี่ไงประตูนี้ มาเร็ว นายต้องอย่าตายนะเพื่อฉันน่ะ ใครมีมีดเมื่อกี้อ่ะ เปิดสิ เอ๊ะ นายเปิดสิ เอ้ย ฉันเก็บไม่ได้อ่ะ ทำยังไงดี เอาละเมื่อกี้นายเก็บได้ แต่ฉันเก็บไม่ได้อ่ะ นายเก็บ โอเค โอเค นายไปเลย โอเค ดีมาก เดี๋ยวฉันจะเปิดไฟให้นายนะ เร็วๆ นายมาเร็วๆเข้า นายมานี่สิ ชักช้าจริงๆเลยนะนายเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วนะ อย่ามาเฮิ้งฉันได้ไหม เออ เออ เก่งมากนาย ฉันต้องการ crowbar โอเค อมิตาพุทธนะครับ อุ้ย ตกใจ ไหนดูซิอ่านว่าอะไรอ่ะ เหมือนว่า โอ้ย นายอย่าบังฉันสิ เธอก็ เอ้อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เธอมองไปรอบๆด้วยความสงสัยแล้วเธอก็สัมผัสได้ถึงพลัง อ่า ความ ความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร distrust น่าจะแปลว่า อ่า เรื่อง อ่า ความรู้สึกที่ไม่ดีนะฮะ ที่ไหนสักที่หนึ่ง เป็นเหมือนว่าเป็นเหงาเปล่าเปลี่ยว เป็น cherry blossom อ๋อ อยู่ใต้ต้น ต้น cherry blossom แล้วก็เงียบ แล้วก็อยู่นิ่งมากเลย ก็ยังยืนอย่างภาคภูมิใจบนยอดภูเขา ตอนนี้แหละ เรื่องโกหกจะต้องถูกปิดผนึกไว้ ตามที่ ตามที่ได้จับตามอง a tall figure ก็คือรูปร่างสัตว์ร่างกายสูงใหญ่ เฮ้ย นายเอามือออกไปสิ ฉันจะอ่าน Would you like to be my friend อยากจะเป็นเพื่อนฉันไหมล่ะ ฉันก็ไม่รู้ อุ้ย โอ้พระเจ้าช่วย ทุกคนเรามาบวกเลขกัน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เร็วๆ บวกเลข บวกเลข เร็ว บวกเลข เอ่อ หนึ่งบวกสองบวกห้า อ่า ห้า หก เจ็ด แปด แปดห้าหกเจ็ด แปดเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่ สี่ สี่เก้า วินายคิดเลขเก่งว่าหนีสินายจะรอให้มันฆ่านายหรือไงกัน เอาล่ะฉันจะไม่อยู่แล้วฉันกลัวแล้วล่ะ เออ ข้าไม่เอาด้วยแล้วล่ะ นี่ฉันเปิดแล้วโอเค เออแล้วไงต่อเพื่อนเอาเวแล้วเอาเอาเอา เร็วรีบวิ่ง ก่อนที่นายจะไม่มีโอกาสได้หนีอีก ให้ตายสิฉันอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย โอ้พระเจ้าเหมือนว่าตอนตอนที่วิญญาณอ่าเขาบอกว่าเดินตามทางไปอ่าแสงไฟจะปกป้องเราเอง ปกป้องเราจากอะไรอะเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรเพราะฉันน่ารักที่สุดไงล่ะจ๊ะ ทำไมเกมเงียบจัง เฮ้ยทุกคนมันเชื่อมนี้ได้ด้วย เฮ้ยอยา โอเค โอเค โอเคเราเก็บไว้ก่อน ฮึช นายไม่ฉันเก็บไม่ได้อ่ะ นายฉันเก็บไม่ได้อ่ะ รอด้วย เพื่อนฉันเก็บไม่ได้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้านายเก็บได้นายบอกฉันด้วยนะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฉันเก็บไม่ได้ เพื่อนบอกว่ารอด้วยโอ้พระเจ้าช่วยเออฉันรอนายก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ว้าวว้าว ว้าว โอ้ my god โอ้ยไม่อ่ะ อ้าว นายช่วยฉันด้วย ว้าว นั่นมันหน้ามันใช่ไหมเนี่ย แล้วไงต่อเหรอ เอาล่ะเออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ อืม เออ เอ่อตามมา เราต้องน่าจะเราต้องตามหาทางต่อล่ะ วิ เอาละนายเราต้องรีบวิ่งไปแล้ว ว้าวว้าวว้าว นายอยา ว้าวแกมาไม่ได้หรอกแกกระจอกหมา นายเพิ่งไปนะตามฉันมา เอาล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมาถูกไหม แต่ว่า เราต้องไปให้ได้นะฮะ โอ้ว้าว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  เอานี่ฉันมาที่ไหนกันเนี่ย เอาทำไมประตูเปิดนะเนี่ย เอาล่ะ อย่างน้อยฉันก็ได้ผ่านมาแล้วล่ะนะ แล้วไอ้นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเพื่อน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แล้วเพื่อนเราไปไหนอ่ะ
เออฉันก็ไม่แน่ใจนะ
เอ่อ
ยังจะตามหาเพื่อนอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าเธออยากจะมีชีวิตอยู่รอดกันแน่
อุ้ย วะ เฮ้ย นาย โอ้พระเจ้าช่วย เราต้องวิ่งไปแล้วล่ะ โอ้ยฉันเจ็บ นายหยุด นายต้องวิ่งเอาฉันเจ็บมากเลย ฉันคิดว่าฉันโดนตบทีเดียวน่าจะน่าตายแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ ว้าว อะไรกันน่ะ เธอเคยสงสัยไหมว่าเกิดอะไรขึ้น กับพวก ผีเสื้อพวกนั้นที่ต้องสังเวยชีวิต อะไรอ่ะ มี มีความลับเยอะมาก อะไรเนี่ย อืม นายฉันต้องไปไหนอะ แต่ว่าเลือดฉันกระจุกมากเลยอะ เอาล่ะ เฮ้ย นายขึ้นมาผีเสื้อข้างบนโต๊ะเหรอ พระเจ้าช่วยนายนี่มันเก่งใช้ได้เลยนะเนี่ย ฮึด แต่ว่าเพื่อนเราล่ะ นี่นายคิดว่าจะสามารถออกจากที่นี่ได้ใช่ไหม ไม่ แกหลอกฉัน แสงสว่างอยู่ข้างหน้า เราต้องรีบไปนะนาย ขอร้องกรุณารอ นี่เราทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยตายสิ เอาล่ะ โอ้ เพื่อนนายกลับมาแล้ว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เอ่อ ฉันต้องอ่านสินะ เออ เขาบอกว่า อย่าไปกลัว do not fear for it is clear อย่าไปกลัว ต้องทำให้สำเร็จ พวกเราก็คือครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ ต้องอยู่นี่จนกว่าจะถึงเช้า แล้วเธอจะต้อง ปลอดภัยด้วยล่ะ เฮ้ย เขาขายเสื้อเหรอ อยากได้เสื้อ โอ้โห เสื้อแพงจัง เฮ้ย นายเปิดประตูได้เหรอ นี่มัน เฮ้ย ฉันออกไปไม่ได้อะนาย เอาล่ะ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะนะ ว้าว นี่มันเหมือนเป็นห้องสุสานเลยอะ หรือฉันคิดไปเองกันนะ อ๋อ มันคือห้อง นายเราควรกระโดดไปดีไหมอ่ะ นี่มันศาสนาพุทธนี่นะ โอ้นี่นายเอาดาบมาจากไหนกันเนี่ย ว้าวฉันเห็นผีเสื้อด้วยอ่ะ นายฉันเห็นผีเสื้อ แต่ฉันเก็บไม่ได้เนี่ยนะ เอ๊ะอะไร เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน โอ้โห ให้ตายสินายออกมาไม่รอฉันเลยอะ เอ๊ะนั่นมันกุญแจนี่ นายรีบมาเร็วก่อนที่มันจะฆ่าพวกเราอะ
ได้เลย
อุ้ยหนาวจังเลยนะอ๋อ นี่มันดอกอะไรกันเนี่ย ทำไมฉันเก็บไม่ได้โอเคทำไมนายเก็บได้อะ ฉันเก็บไม่ได้ นายอาจจะต้องเอา ดอกไม้นี้ไปวางที่ไหนสักที่หนึ่ง เออนายเออเออใช่ใช่ใช่ นายมานี่ นายกดเร็วๆสิเออเอ้า พวกเราไม่แน่ใจอ่ะ วิดาบนี่ไงเจอดาบแล้ว เนี่ยแต่ว่าเราว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแหละ เฮ้ยนี่ไงดาบ มันวางดาบได้ตรงเนี้ย นี่ไงโอ้โอ้โห โอ้โหรู้สึกฉลาดขึ้นมาเลย นี่ไงพวกนายโง่จริงเลยเนี่ย นี่ไงพวกนายโง่ พวกนายมันโง่ เออ วางไปสิวาง เออนี่ไงเพื่อนเรารู้สึกฉลาดขึ้นมาทันทีเลย เอาล่ะเพื่อนเอาอีอีมีมีมีคนนึงออกไปแล้วอะ เห็นไหมอย่าเพิ่งรีบก็บอกอยู่นายไม่น่ารีบเลย แล้วก็นะยังไงต่อวะ เพื่อนนายอย่าออกแล้วนะเราต้องช่วยกันกับไอ้ตรงนั้นวะเฮ้ยไม่สิตรงนี้นี่ไง นายเออมามาเร็ว
วู้ฮู้ยิปปี้ว้า
เอาละนะ เราจะไปกันต่อเลยเอาทำไมฉันไปไม่ได้ เอาละนาย เออนี่ไงทางนี้ไง เอาอันนี้มันทางที่เราไอ้นั่นนี่หว่า ไหนรอฉันด้วยสิโอ้ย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  เดี๋ยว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  ทุกคนอะไรเนี่ย ไหนนายอยู่ไหนอะ ไหน ทุกคนล่าสุดเราไม่เห็นไนท์แล้วโอ้ไม่นะ ไนท์อย่าเป็นอะไรนะอะไรอะทุกคนเรามาอยู่ห้องอะไรอะ เหมือนจะเป็นมือนะคะวางอะไรสักอย่าง เราต้องไปตามหาของมาเหรออืม เราต้องทำอะไรโอ้นั่นไง ทางนี้ไปได้ คงไม่มี jump scare หรอกมั้งตามหา item ที่หายไปโอเค โว้ย โว้ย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  อ้าว โว้ โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย อ้า ไม่ไม่ไม่ ไม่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 อุ้ย ไอ้ไหนเดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้ฉันเดินฉันเดินตามใครอ่ะ ไอ้วางใส่ไหนเนี่ยเหรอ เอ้านายเอาไปเก็บมาแล้วเหรอเนี่ย นายบ้า มาเร็ว ว้าย อืม เราต้องแยกทางกันนะไม่งั้นตายแน่ๆ ไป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 โอเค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 ไม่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  ไอ้ไนท์อย่าออกนะมึง ไอ้ไนท์ฉันจะบอกอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนกดแล้วกด G เราก็อันนี้ นี่ไง ไหนฉันได้มาแล้วไป โอ้ยไอ้ อืม นายอย่าบอกว่าแกได้มานะ ไอ้นาย นายมาเร็วลูก เยี่ยมไอ้นายนายเก่งมาก ได้ เก่งมากลูก ได้ได้เราต้องช่วยกัน เอาล่ะเพื่อนๆเราจะต้องเล่นให้ได้ อย่ามาหัวเราะอย่างนี้นะกูขอให้พระทำโทษอย่างหนัก ไอ้นายอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้มึงตายอ่ะครบยัง เย้นายเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเด็กน้อยอุ้ยน่ารักโอเค นายโคตรเก่ง นาย นายนายแม่งโคตรสุดยอด ก็สุดยอดจริงๆนะฮะโอเค อ้าวทำไมเรากลับมาที่เดิมอ่ะ ทำไมประตูนี้มันสีแดงอ่ะ มันไปไม่ได้อะนาย บางทีเราอาจจะต้องลงข้างล่างก็ได้นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่า ฉันคิดว่าข้างล่างน่าจะโอเคสุด เฮ้ย นายมานี่หน่อย เฮ้ยตกใจบักห่านี่ไหมโอเคโอเคนายอันนั้นจะถ่ายรูปไหมแต่ฉันจะทำปกคลิปนะฉันทำปกคลิปโอเค ถอยก่อนถอยก่อนโอเค นาย เออ นายนี่ก็น้อไม่เก็บกุญแจมาแล้วสิไข แล้วสิไขได้จังไดล่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันรูปใครเนี่ย โอ้ my god นาย เฮ้ยโอ้ย อาผีผีอ่ะเอาอย่านะอย่าทำฉันนะ วิรอดแล้วอีผีเวรนั้นมันมาฆ่าพวกเราไม่ได้แล้วว้าผีกระจอกนายว่าไหมฉันก็ว่าแบบนายนั่นแหละนะ เราไปทางไหนเนี่ยเอางงเลย งงเลย ไอ้มันทางเดิมไม่ใช่เหรอนาย นาย มันทางเดิมบักฮานี่โง่ <laughs> งงแล้วงงแล้วอืม นี่มันต้องเป็นทางนี้สิ โอ้ my god โอ้ god แล้วฉันต้องไปไหน มันไปไม่ได้อ่ะ Oh my god Oh my god นายหลังหลังหลังอะอ๋อ ต้องไปหา ต้องไปหาไอ้นั่นมาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไอ้หัวกะโหลก อีเหี้ยนายออก โอ้โห เดี๋ยวดิ นาย เอาชิบหาย กูต้องเล่นเดี่ยวแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เอาล่ะ เราต้องทำอะไรได้แน่ เฮ้ยเพื่อนนี่ไง ว้าวยา อ๋อ เราต้องคอยหลบ โอเคได้แล้ว ทุกคนมันขึ้นสีเขียวแล้วไงต่ออ่ะ เฮ้ยไปได้เหรอ ไปได้ยังอ่ะ ก็มันขึ้นสีเขียวแล้วนี่ เฮ้ยนี่ไงมันยังเหลืออีก โอ้ยมันยังมีนี้อ่ะ เอาเราก็ได้แล้วไงอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค ครบแล้ว yes sir yes sir เราต้องกลับไปนะฮะ กลับไปโดยไม่ให้ตาย แต่สุดท้ายเราว่าเราก็ต้องตายดีแหละ ชีวิต หงุดหงิดมากเลย เอาล่ะ ทุกคนเราหานี่ไงเราเจอแล้ว นั่นไง โอ้โห ทำไมตอนแรกมาแล้วไม่เจอวะ เอาล่ะ ไปได้สักที ตืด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  บางทีฉันควรจะว่า เขาบอกว่าเหมือนว่าจะมีสัตว์เลี้ยงตามเรามาอยู่ แอนเซสเป็น เอ้ย เดี๋ยวกันนะ มีสัตว์เลี้ยงมากมายใน ในยุคก่อน นี่แกจะทำอะไรกับฉันกันแน่ ทำไมฉันต้องมาทนทุกข์ทรมาน ทำ พวกเขาจะทำอะไรกับฉันกันแน่ ทำไมฉันต้องมาทนทุกข์ทรมาน ทุกคนตอนนี้เราเหนื่อยมากอะ มันพักไม่ได้หรอ นี่ไงต้น cherry blossom นี่มันบ้านฉันนี่ แต่ว่าฉันมา ฉันมาที่นี่ได้ยังไงกัน แล้วฉันจะไปรู้กับเธอไหมอ่ะ เฮ้ย จบแล้ว Yes sir ทุกคนตบมือ จบ chapter สาม โอเค ก็เล่นได้ ขอบคุณมากนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปตัดวิดีโอแน่ๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้านะฮะ สำหรับนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ